สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลเนาะ ก็วินาทีสำคัญนะพี่น้อง ก็เป็นอันว่า ไปย้ายอะไรตัวนั้นมาใส่ตัวนี้ เอาตัวนี้ไปทิ้งตัวนั้นนะคะ ก็ เป็นอันว่า ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่าเนาะ ต้องรอดูสตาร์ทก่อนนะพี่น้องนะ ลองขี่ดูก่อน แต่ตอนนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ยัง
เอายังบ่
ใกล้แล้วใกล้แล้วไป
นี่ก็มาเค้งโซ่รถนะพี่น้อง เปลี่ยนล้อฮะ ประหยัดไหมน้ำมัน
ไม่รู้
ไม่ได้เปิดดูเลยบ่
ใช่
ลองทดสอบหมุนล้อดูนะคะ ก็เหลืออีกหลายจุดนะคะที่ต้องเปลี่ยนเนาะ
อืม
เพื่อที่จะให้รถอยู่ในสภาพ ใช้งานได้นะ ไม่ต้องหรูหรานะ ถ้าเอารถคันใหม่ไปนะ มอไซค์คันใหม่ไป เอาไปจอดไว้กลางป่าเนาะพ่อเนาะ
อืม
มันก็ขึ้นฮอดนะพี่น้องนะ เพราะว่าทุกวันนี้อะไรก็ไม่รู้นะ ขโมยขโจรก็เยอะแยะนะคะ ก็ต้องซ่อมมอไซค์นะ ขี้หาง นะรถมอไซค์เก่านะ ที่ไม่ได้ใช้งาน หลายเดือนนะคะ เอาไว้ใช้งานเวลาไปป่าเนาะ ไปส่องกบส่องเขียด ไปก้านอีปูกลางค่ำกลางคืนนะ จะได้ไม่ต้องเอามอไซค์คันใหม่ไปนะ เพราะว่าถ้ารถไม่มีไฟก็ขี่ได้เหมือนเดิม เพราะว่ายังใช้ ไฟส่องกบส่องถนน นะคะ ในการเดินทางเหมือนเดิมเนาะ เย็นนี้นะคะ มีเมนูเด็ดนะคะ จะโชว์ให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะ อ่ะ ลืม เล่าสู่ เอฟ ซี ฟังนะ หน่อไม้ที่หนูไปหามาวันนี้นะ เป็นหน่อไม้ ไร่เหมือนเดิมนะคะนี่ แต่เราทุบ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 นะ ไว้สำหรับแกงเลยนะ ได้เจ็ดถุงนะคะ ถุงที่เจ็ดก็เลยห้อยตองแต่งอยู่ทางนี้ อ่า รวมแล้วก็จะเป็น สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปดนะคะ ยี่สิบแปด สิบเก้านะคะ พี่น้องได้สิบเก้าถุงแล้วนะ สำหรับหน่อไม้อัดถุงนะ ก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ามีโอกาสได้ไปหาหน่อไม้เนาะ ก็วันนี้ก็ไม่ได้ไปไกลนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่เองนะ เป็นกอที่เราไปหามาแกงหามาต้มประจำนะ ลงไปทางด้านนู้นมีแต่หน่อใหญ่ๆนะ แต่ว่ามือเปื้อนเนาะพี่น้อง ใส่ถุงมือมือเปื้อนนะคะ แล้วก็ มันคายด้วยนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูนะ ตอนเก็บหน่อไม้ อืม เก็บอะไรก่อน น่าจะเสร็จแล้ว ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูนะ มาถ่ายตอนที่เต็มตะกร้าแล้วนะ ก็วันนี้ก็ไปปอกเอา นะ ไปหาหน่อไม้แล้วก็ปอกที่กอมันเลยนะคะ มันจะได้ไม่ต้องเอาเปลือกมัน มารกบ้านเราเนาะ เราก็ ตัดเอาแล้วก็ยืนปอก ตัดเอาแล้วก็ยืนปอกนะ แล้วเราบอกแบบนี้
เติมลงก่อน
เหลือเติมลมนะคะ อืม หมาจนตกใจ
เฮ้ย
เสียงน้ำมันบอกก้องแก้งก้องแก้ง เต็มพิกัดไปเลยพี่ คงจะไม่ได้บดอีกเนาะ
เดี๋ยว
ประการเขียดตะโอด ด้วย พอบอกให้ไปก้านเขียดตะโอดโมโหอีกได้พี่น้องเอ้ย เป่าลมใส่เลย นี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะ เอฟ ซี ยกล้อเมื่อกี้ ห้ามทำให้ลูกเห็นเป็นเด็ดขาด
เดี๋ยวว่ามันจะ
ล้างแล้วมันจะไม่ตายบ่
น้องทุกท่าน
ตัดสินใจไม่ล้างนะพี่น้อง เติมแล้วบ่ลมนะทำไมมัน
เติมแล้ว
ว่าจะล้างนะคะ เอาเครื่องอัดฉีดมาล้างเนาะเมื่อกี้ แต่กลัวสายไฟขาด นะ ถ้ามันตายก็คงจะไม่ได้ขี่อีก ซ่อมฟรีอีกนะคะ ก็เลยตัดสินใจไม่ล้างละ ทดสอบเครื่องโน่นนะขี่ไปโน่นละ อ่ะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน พบกันใหม่สวัสดีค่ะ